ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cumming soon ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกคนครับไปติดตั้งตัว MinGW คำว่า MinGW นะครับก็ ย่อมาจากคำว่า Minimalist G N U for Windows นะครับเหนือคือนะครับก็คือ สภาพแวดล้อมสำหรับ การพัฒนาโปรแกรมบน Windows อ่ะแล้วก็มันจะมีอีกคำคำหนึ่งนะครับนั่นก็คือ MinGW ดับเบิลยู หกสิบสี่ นะครับ มันเป็นโปรเจกต์ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก MinGW นะครับ แล้วก็ จะสังเกตเห็นคำว่า หกสิบสี่ ตัวนี้นะครับ ตัวเลข หกสิบสี่ ตัวนี้นะครับ มันก็ จะบ่งบอกว่า ตัวโปรเจกต์นี้นะครับ มัน support แบบ หกสิบสี่ บิตนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาดูนะครับว่า MinGW จี ซี ซี Toolchain นะครับ มันจะประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้างนะครับ อ่ะตัวแรกนะครับก็คือ G N U Binutil นะครับ ตัวนี้นะครับก็ มันก็ จะประกอบไปด้วย หลักๆนะครับ มันก็จะมีตัว Assembler นะครับ แล้วก็ตัว Linker ต่อมานะครับ G N U จี ซี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับส่วนประกอบที่สำคัญสำคัญนะครับนั่นก็คือ ตัว Compiler Front End นะครับ แล้วก็ Runtime Library แล้วก็ Lib Standard C++ นะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว MinGW นะครับ อ่า MinGW ก็จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าหลักๆที่สำคัญสำคัญเลยนะครับ มันก็คือตัว Header แล้วก็ตัว Library นะครับ ก็อย่างเช่น Win เอ พี ไอ libc นะครับ แล้วก็ lib แล้วก็ lib postfix thread นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็มาดูนะครับว่าตัว MinGW นะครับ มีเจ้าไหนบ้างที่ ผลิตออกมานะครับ ตัว MinGW จี ซี ซี นะครับ มันก็จะคล้ายกับ ตัวตัว Linux นะครับที่มีที่มีได้ที่มีหลากหลาย distro ด้วยกันนะครับ แต่ว่าหลักๆที่ที่เห็นนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างมานะครับ มี สามตัวนะครับคือ เอ็ม ซี ทู ครับ Nuwen นะครับ แล้วก็ WinLibs อ่ะโอเค ผ่านไปเลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็มารู้จักกับคำว่า LLVM กันนะครับ LLVM นะครับ มันก็ย่อมาจาก Low Level Virtual Machine นะครับ โอเค อันนี้ ถ้าแปลตรงตัวครับ อันนี้เอามาจากตัว Official Website นะครับ มันก็คือเอ่อเทคโนโลยีเอ่อ compiler แล้วก็ toolchain นะครับ ที่มีลักษณะเป็นเอ่อโมดูล แล้วก็สามารถนำมากลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าแบบถ้าดูแบบตรงๆเลยนะ มันก็คือตัว library นะครับที่ที่จะนำมาใช้ในการสร้างตัว compiler นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับโปรเจกต์ที่ใช้เทคโนโลยีของ LLVM นะครับ ก็มีมีหลากหลายตัวนะครับ แต่ว่าแต่ว่าที่ยกตัวอย่างนะครับ มันก็จะมีตัวภาษา Rust แล้วก็ตัว Swift นะครับ โอเคอ่ะจาก จากที่เราทราบมาแล้วว่า LLVM คืออะไรนะครับ ถัดมานะครับนั่นคือตัว Clang นะครับ Clang นะตัว Clang นะครับ หรือ Clang นะครับ ก็มันเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะครับ ที่อยู่ในที่อยู่ในโปรเจกต์ของ LLVM นะครับ Clang Clang หรือ Clang นะครับ นั่นก็คือเป็น compiler front end นะครับสำหรับ C family นะครับ C family มันมันก็จะมี C C++ แล้วก็ Objective C นะครับ โอเค ซึ่ง Clang ครับจะใช้ LLVM เป็น backend นะครับ หรือ หรือถ้าอธิบายง่ายๆนะครับ มันก็คือการมันจะใช้ LLVM นะครับ แปลงจาก ไอ อาร์ หรือ Intermediate Represent ให้ไปเป็นตัว Machine Code นะครับ โอเค แล้วก็มีคุณคุณสมบัตินะครับ ก็อย่างเช่น fast ตัวนี้นะครับ fast ตัวนี้ไม่ไม่ได้หมายความว่า <laughs> compile แล้วได้ได้ binary file ที่สามารถรันได้เร็วนะครับ อันนี้ fast fast ตัวนี้หมายถึง fast ตัวนี้หมายถึง compile ได้เร็วครับ แล้วก็ใช้ memory ที่ไม่เยอะนะครับ error message ที่อ่านได้ง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็เข้ากันได้กับตัว จี ซี ซี นะครับ อ่ะโอเค แล้วมาดู distro หลักๆนะครับของ LLVM นะครับ อ่ะมันก็มีตัว distro หลักๆของ LLVM มันก็ไม่ได้มีหลากหลายเหมือนตัว MinGW จี ซี นะครับ เท่าที่ผมเห็นมันก็จะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันก็คืออตัว เอ็ม สิบ ทู อ่าแล้วก็ เอ็ม เอส Tosjo แล้วก็อันนี้ของผมเองนะครับ มา วันนี้นะครับเราก็จะมาลงตัว MinGW LLVM กันนะครับ อ่ะ คลิกไปเลยครับเนี่ย อ่ะโอเค อันนี้นะครับให้เข้ามาเข้ามาที่ github dot com นะครับ slash hwoy แล้วก็ slash llvm แล้วก็ลบขีด mingw นะครับมา อันนี้จะเป็นหน้าตาโปรเจกต์ของตัว LLVM-MinGW นะครับ โอเค ให้มาที่ release นะครับเนี่ย โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัว LLVM เวอร์ชัน สิบสี่จุดศูนย์จุดหก นะครับมาโอเคนะครับ support สอง support สองสถาปัตยกรรมนะครับนั่นก็คือตัว สิบหก บิต แล้วก็ตัวขอโทษทีนะตัว สามสิบสอง บิต แล้วก็ตัว หกสิบสี่ บิตนะครับอ่ะ อันนี้ผมเลือกตัว จะติดตั้งตัว หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็จะเลือกตัวนี้อ่า ดับเบิลยู หกสี่ MinGW ตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ แปดหก หกสี่ ตัวนี้อ่ะคลิกไปเลย สำหรับไฟล์นะครับ มันก็จะมีขนาดประมาณร้อย ร้อยเมกนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จออกมา มันก็จะได้ไฟล์เป็น เซเว่น zip นะครับ ถ้าใคร <laughs> ไม่มีตัว extract เซเว่น zip ก็ไป search ได้นะครับ คำว่า เจ็ด แล้วก็ สิบ โอเค หรือใช้ WinRAR ก็ได้ อ่ะโอเคละ อ่าครับ เมื่อเรา ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์เอ่อ เซเว่น zip ออกมาอ่ะ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ ก็ทำการแตกไฟล์นะครับ โอเค แตกไฟล์ไปที่เอ่อ drive C อ่าก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า เครื่องตัวนี้นะครับผมใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ มันอาจจะทำงานได้ช้านิดนึง อ่าหลังจากถ้าหลังจากอ่า <laughs> หลังจากเสร็จจากการติดตั้งตัว อ่า LLVM-MinGW นะครับ เราก็ ถัดมานะครับ เราก็ เราสักครู่ อ่ะ ต่อมาเราก็จะมาสร้างตัว ตัว environment นะครับสำหรับการ สำหรับตัวไอตัว LLVM-MinGW นะครับอ่ะโอเค ให้คลิกขวานะครับ อ่า เลือก อ่าแล้วก็ new แล้วก็เลือกไฟล์ text นะครับโอเค แล้วก็ใส่ชื่อเป็นอ่า LLVM อ่าหกสิบสี่ dot bat นะครับอ่ะ dot bat หรือ dot dot อ่า cmd ก็ได้นะครับอ่ะเอา dot bat ดีกว่า อ่ะโอเค สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับอ่ะโอเค add echo off นะครับมันก็จะเป็นคำสั่งนะครับ เป็นคำสั่งที่บอกว่าไม่ให้แสดง ชุดคำสั่งของเราที่ได้พิมพ์เข้าไป ตัวนี้แล้วก็ใส่ path ของ LLVM นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราก็ set path นะครับ อ๋อ cmd slash k ตัวใหญ่นะครับ อันนี้มันก็บอกว่าให้เรารันคำสั่ง cmd slash k ก็คือมันจะไม่ไม่ exit นะครับ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เราลองมารันดูนะครับ โอเค title อ่าโอเค พิมพ์ผิด อ่า ตัว title มันก็จะแสดงไอตัว L L V M หกสิบสี่ บิตตรงตรงไอตรง caption ตรงนี้ครับโอเค อ่ะ เราลองคำสั่งนะครับ clang version อ่ะ โอเค clang version สิบสี่จุดศูนย์จุดหก ต่อมาก็ clang plus plus อ่ะ โอเค ต่อมานะครับ เราก็มาลอง อ่า ลองอ่าลองลอง compile ไฟล์ดูนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลองเอ่อ compile แล้วก็รันดูนะครับ สำหรับภาษา C บวกบวกนะครับ ให้ใช้ clang plus plus นะครับ อ่ะ a dot c p p อ่ะ โอเคนะครับ ถ้ามันติดมันก็จะแสดง ถ้ามันใช้ได้นะครับ มันก็แสดงคำว่าอ๋อ hello world ออกมา โอเค มันก็แสดงคำว่า hello world ออกมา โอเค แต่ว่าถ้าเราออกมาลองรันตัวโปรแกรมที่ไม่ใช่ตัวตัว environment ตัวนี้นะครับ อ่ะ เราลองมาลองดู เราลองจาก ซี เอ็ม ดี ธรรมดาครับ นะ จะเห็นว่ามัน <laughs> มันไม่สามารถรันได้ครับ เพราะว่ามันต้องการตัว อ่า libc plus plus dll นะครับ โอเค อ่า เราลองมาดูนะครับว่ามัน จะใช้ตัวไหนบ้าง ใช้ D L L ตัวไหนบ้างเป็นตัว runtime อ่ะ โอเค อ่า มันก็จะมีตัว libc plus plus dll กับ อ่า ตัว libunwind dll อ่ะ วิธีแก้นะครับสำหรับวิธีแก้ปัญหานี้ก็มีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะครับ อ่ะ วิธีแรกก็คือ ก๊อปไฟล์สองตัวนี้มาไว้ที่ ที่ตรงนี้นะครับ ไว้ใกล้ๆตัวมันเลย อ่ะ โอเค อ่า อยู่ไหนนะ เนี่ย อ่า ให้เราทำการก๊อปสองตัวนี้ครับ ก็คือ libc plus plus แล้วก็ libunwind นะครับ โอเค อ่ะ โอเค มันก็แสดงคำว่า hello world ขึ้นมา อ่ะ โอเค แล้ววิธีที่สองนะครับ ให้ อ่า ให้เรา compile เป็นแบบ static นะครับ โอเค โดยใช้ อ่า พารามิเตอร์นะครับ ลบ static อย่างเงี้ย โอเค เราลองมาดู dependency อ่า D D L dependency ของมันนะครับ โอเค จะเห็นได้ว่ามัน ตอนนี้มันไม่มี เอ่อ มันไม่ต้องการลิงก์มาที่ไอตัว libc plus plus dll กับ libunwind dll แล้วนะครับ อ่ะ โอเค มันก็สามารถรันได้ด้วยตัวของมันเอง อ่ะ อย่างเงี้ย อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาไอตัว อ่า libc plus plus dll นะครับ อ่ะ โอเค ต่อมานะครับ สุดท้ายอะไรเลย เราก็ จะไป อ่า ดาวน์โหลดตัว C แล้วก็ C plus reference นะครับ จากเว็บ c p p reference dot com โอเค สำหรับคนที่ ต้องการตัว text reference แบบออฟไลน์นะครับ แต่ถ้าใครออนไลน์ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปดาวน์โหลดก็ได้ อ่ะ โอเค อ่ะสำหรับวิธีนี้นะครับ ไอ้ <laughs> อ่านิดนึงสำหรับไอ้ standard operator แล้วก็อย่างเงี้ยนะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยไม่เคยเห็นนะครับ มันก็มันก็ <laughs> มันก็ มันก็ได้แบบเดียวกันกับแบบนี้ครับ โอเค มันก็ได้ผลลัพธ์แบบเดียวกันนะฮะ ทำแบบนี้ โอเค แบบเดียวกัน แต่ว่า เขียนคนละอย่างกันเท่านั้นเอง แต่ว่าความหมายเดียวกัน ได้ผลลัพธ์เหมือนกัน โอเค ลบทิ้ง นะต่อมา ต่อมาเราก็ไปดาวน์โหลด ซี พี พี Ref นะครับ อ่า อันนี้นะครับ มันก็จะน่าเป็นหน้า reference ของตัว อ่า C แล้วก็ C plus plus นะครับ อ่า โอเค เราก็ภารกิจเราครับ เราก็จะไป ดาวน์โหลดตัวออฟไลน์นะครับ ของ ซี พี พี reference อ่ะ ให้มาคลิกตัวนี้นะครับ ตัวล่างสุดเลย Offline Archive โอเค ให้เลือกตัว ตัวนี้ครับ ตัว unofficial release ตัวนี้ เมื่อได้แล้วครับ เราก็ extract นะครับ extract ที่ไหนก็ได้ แต่ว่าผมจะไว้ที่ drive C นะครับ อ่าโอเค <coughs> อ่าโอเคนะครับอ่าเราก็ เดี๋ยวเราก็เข้าไปที่อ่า en นะครับ แล้วก็เลือกอ่า index ตัวนี้นะครับอ่า send to อ่าไปที่ desktop นะครับ เพราะว่าให้เราแบบ ให้มันอยู่หน้า desktop เลยก็ได้เห็นง่ายๆอ่ะโอเค อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อ่าจะได้ตัว อ่า LLVM-MinGW นะครับ โดยใช้อ่า โดยใช้ Clang นะครับ เป็นตัว compiler นะครับ ปกติเราก็จะใช้ตัว ถ้าที่เห็นนะครับ เราก็จะใช้ตัวตัว จี ซี ซี นะครับ แต่วันนี้นะครับเราก็ จะมาลองใช้ตัว Clang กัน แล้วก็ อย่างที่สองนะครับ เราก็จะได้ตัว reference นะครับ จาก เว็บ C P P reference นะครับ อ่ะ โอเค อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ถ้า อ่า ถ้าใครชื่นชอบคลิปของผมก็สามารถ สนับสนุนได้นะครับ โดยการกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ครับ ก็ เจอกันคลิปหน้า